ครับนมัสการครับพระอาจารย์
อ้าวโยมจีเจริญพร
โอ้ยเป็นยังไงล่ะรัฐบาลไทย
โอ้ยมันไปออกเลขไทยก่อนวะ
อ่า
มันก็บ่มาแล้วไปออกเลขไทยหกเก้าศูนย์เนาะ
อ่า
เลขลาวก็บ่เข้าเลขรัฐบาลก็บ่เข้า
โอ้ยสองหาเข่าสองมือเลย
ก็จังซั่นแหละเห็นบ่ตัวเก่าเห็นบ่
ครับ
โยมจีว่าแต่มันบ่ออกตัวเก่ามันบ่แม่นเด้
<laughs>
เห็นบ่เห็นบ่ ตามจริงเมื่อนั้นปู่ว่าจะเอาสองใส่หลักร้อยเด้สองหนึ่งห้าหนึ่งสองทีนะ
อ่า
อ้ามันก็จะเป็นตัวเก่าเนาะก็คิดกันนี้เอาหกไปใส่เสร็จเลย
อ่า
อันนี้ฉันโยมก็สิจัดเล่นอยู่นี่แหละเนาะแม่นบ่
ครับ
คันเอาหาไปใส่เนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
บุญเฮาบ่มีสิดอกยามันเถาะ
อ่า
บ่มี
<laughs>
บุญบ่มีใส่เหลือญาติโยมบ่ได้เอามื้อนี้ผู้ที่ให้อัน
โอ้ย
เลขของแก้มือ
ไอ้โทรหาพระอาจารย์ตั้งแต่หมู่บ้าน
ที่
แม่นมื้อนี้ก็ตั้งแต่เช้าบ่ได้ไปไสเด้เวียนโทรหาแต่พระอาจารย์อยู่
เพราะว่าแดดมันบ่ออกกันโยมที่
เออ
ฝนตกเด้ฝนถ้าฝนตกบ่
โตคือกันครับพระอาจารย์
นั่นแหละมันบ่มีอัน มันบ่มีแบตว่าถอดไป
แม่นญาติโยมกับไอ้ เอฟ ซี ผมก็โทรหาอย่าลืมเลขพระอาจารย์เด้อว่าซั่นโอ้ยผมพยายามติดต่อเล่าติดต่อจังไดก็บ่ได้วะ
เลขเราอ่ะ
แม่น
ตามจริงเลขรัฐบาลใช้ปูบ่เคยหลุดจากเที่ยเด้
แม่นบ่
เออมาหลุดงวดว่าหันปูกับปาดโธ่มันก็จะได้โมโหกันแค่น้องบัดนี้ว่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันงวดหน้าซั่นดอก
<laughs> เออ
ตายตายตายแต่บ่เคยหลุดจากเที่ยนะ
แม่นบ่
แม่น
อืม
บ่เคยผิดของเพิ่นจักเที่ยเด้
ครับ
ไอ้ตัววงกลมทั้งในนั่นล่ะตัววงกลมที่ว่าซ้อนๆกันอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ตามจริงมันเป็นแปดได้เด้
อืม
แต่ว่าเอาเป็นแต่เก้าศูนย์มันบ่ล่ะ
ครับ
โอ้ยเนาะมันตีเลขพลาดว่าแปดวงกันสองรอบ มันก็เป็นแปดได้เป็นศูนย์ได้จังได๋
อืม อืม
มันก็พลาดไปแล้วแหละจะไปเว้ามันเถอะเนาะ
แม่นเว้าให้ซ้ำใจซื่อ
แม่นแม่นจะไปเว้ามันเถอะบ่แม่นดอก
ๆเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อผู้เบิ่งเพิ่นสิว่าโอ้ยมันออกมาแล้วเฮ็ดจังไดแปลจังไดก็ถูกว่าซั่น
เออเฮาก็ลำพึงลำพันก็สิเลยว่าเฮาเอาพลาดกันนะ
ครับผม
ก็เรียกตนญาติโยมเนี่ยมันเป็นหยังเด้
ครับ
ทั้งใจนี่อยากให้ญาติโยมได้เงินเทวดาเด้
อืม
มันตีพลาดแล้วก็มันพลาดไปแม่นบ่
ครับผู้ผู้ลางผู้ลางคนโทรมาเนี่ยเพิ่นบอกว่าโอ้ยตามให้แน่เด้อสิซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้พระอาจารย์ว่าซั่น
เอาดิ เออเอามื้อนี้เล็กๆแล้วมั่นใจอยู่
มั่นใจอยู่
มั่นใจคักล่ะมื้อนี้ว่าจะไป
อืมสิได้สิได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เลยได้แม่นบ่นี่
มัน ปากเต็มคำ มันต้องได้ล่ะคันแม่นโยมถือล่ะ
เพิ่นว่าฟาดโตละร้อยเพิ่นได้ปู
ฟาดมันอด
อ่า
กูมั่นใจอยู่มื้อเนี่ย
อืม
เอาเป็นจังซี่เด้อสิบอกเด้อ
ครับ
มันมีมื้อ คืนหนึ่งปู่ ปู่ฝันว่า ไก่ตีกันไก่ไก่ตีกัน แต่ว่าตัวหนึ่งมันมันหักแล้วตัวนั้นน็อกนะตัวนั้นถึกน็อกนะว่าไง
ครับ อืม
ถึกน็อกก็แสดงว่าเลขเก้าศูนย์นี่ต้องมาแค่ตัวไก่ถึกน็อกเนาะ
ไก่
เออไก่โอกเขาตีกันในสังเวียนน่ะเป็นไงไปฝันไปยังสั่น
ครับ
ฝันว่าไก่ตีกันในสังเวียนสังเวียนก็วงกลมเนาะเป็นบ่
ครับ
วันนี้ไก่ตัวนั้นมันจะได้ไปหักไก่ตัวนั้นซักบึ้มบึ้มบึ้มคือยังมันตายแหละว่าต่อไป
อืม
อ้าวเลขเก้าศูนย์มันจะมาเลขเก้าเด้นี่สนุก
เก้าศูนย์
แมนเอาสิเลขสามตัวเอาสองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
แมน
อืม
ผู้จะตัดให้คือเอาเก้าศูนย์ตัวเดียวเลย
สองเก้าศูนย์
แมน
แต่ว่าตัดให้เก้าศูนย์เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยแต่ว่ากะกันแต่ว่ากะกัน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 หกศูนย์น้ำเนี้ยบัจจัยเรียกหกศูนย์มันออกล่างเสียก็ได้
วาย อืมสองเก้าเด้สองเก้าสองหกไปสั่นอาจารย์
เอาเดี๋ยวแต่โยมที่สิตัด
<laughs>
มันก็ตัดอยู่ในหันละว่าตามจริงเนาะแม่นบ่
ครับ
มันก็ออกได้เบิดล่ะเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม
ไก่มันก็มีสองขาเนาะแม่นบ่ล่ะ
ไอ้รูปไอ้หยังก็น้ำตาเทียนส่งมาแล้วได้เนาะครับ
นั่นแหละส่งไปให้เนี่ยเอาบำเพ็ญเอามือขึ้นนี่ให้ญาติโยมได้เงินประเทศลาวพุ่นล่ะสนุก
อืม
ก็เลยเมืองแล้วเออมันก็เป็นเก้าศูนย์ตัวเดี๋ยวเมืองเด็กมันบ่เก้ากับหกมันก็แข่งกันได้คือว่าเนาะแม่นบ่
ครับเอ่อเอาพระอาจารย์เอ่อฝันแล้วมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก่อนหรือมาฝันก่อนครับ
ฝันก่อน
อืม
ฝันตั้งแต่รัฐบาลใช้ออกแล้วพุ่นล่ะ
บ่
เออฝันมือขึ้นวันอาทิตย์ว่าต่อไป
อืมไอ้
ฝันมือวัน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 เสาร์ว่าต่อไป
อืมอืม
ฝันวันเสาร์แต่ว่าวันอาทิตย์อยู่ว่านี่ก็ก็เลยมาเอาขอเพิ่นนั่นน้ำตาเทียนเทวดามันขึ้นเนี่ย
ครับผม
ตามเก่าเลขเทวดาเพิ่นให้โยมที่
ครับ
เลขตัวที่ว่าตีเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์นั่นน่ะ
อืม
ถ้ามันบ่ออกเลขไทยมันจะมาออกเลขลาวอะไรเนี่ยที่เป็นแบบนั้นเนี่ย
บ่
เออมันจะออกของเพิ่นอยู่หั่นล่ะตัวเก่านั่นแหละมันจะมามันบ่ออกเลขรัฐบาลไทยมันจะมาออกเลขลาวจังซี่นะ
ครับ
มันเคยเป็นจังซั่นประจำนะ
อืม
มันแบบว่าเพิ่นให้ล่วงหน้าจังซี่นะ
ครับ ครับผม
พอดีมันก็มาฝันพร้อมอันนี้มาฝันแล้วก็เลยมาขอเพิ่นมันก็ตรงกันกับความฝันน่ะนะ
ครับ
ที่เป็นเก้าศูนย์แหละเนาะ
ครับ ผมบ่ทันได้เบิ่งซัดอยู่ครับพระอาจารย์
เออกับมึงกับ เอฟ ซี กับมึงนำเพราะว่าหกกับเก้ามันก็เทียนกันได้เฮาก็กันไว้แน่หกศูนย์จังซี่
อืม เบิ่งแล้วอาจสิบ่ตีคือพระอาจารย์ก็เป็นได้เด้เนาะ
แต่ว่าสองนี่เพราะว่าไก่สองตัวก็เลยเป็นสองแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
ไก่สองตัวแต่ว่ามันตีกันมันตีกันแล้วบัดนี้จังได๋มันหักไก่ตัวนึงมันหักไก่ตัวนั้นซักบึ้ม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 แล้วก็ตายไปเลยจังซี่แหละลักษณะมันน่ะ
อืม
ผมมัน มันสั้นๆซ้ำนี่แหละ
ครับผม
ทีนี้เลขเก้าศูนย์มันสิมาเลขเก้าเด้เหมือนกัน
เออเออเอาจังไดกะ ขอให้มันหมานเด้อพระอาจารย์พอได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มันติดต่อกันยากโพด
ผู้ก็เป็นห่วงญาติโยมเป็นห่วงเด็กเด็กว่าถืออะไร
ครับผม
อ่าเวลาซอยเหลือญาติโยมมันคือมาผ่านจังซี่เนาะเป็นตาสั่งเจ้าของเนาะ
<laughs>
บัดนี้บ่ยอมจะเสียบัดนี้บ่ยอมว่าจะไป
เออเออเออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ขึ้นดอก
ครับผม
เอาซะแล้วเนาะโยมชีเนาะ
ครับผมขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
อ้าวเจริญพร
ครับครับนมัสการครับผม ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับโอ้ยแอดก็ ติดต่อกับพระอาจารย์ตอนนี้ก็ ติดต่อยากเนาะ <laughs> โอ้ฟ้าบ่เปิดนะครับอืมบ่มีแสงแดดนะครับพระอาจารย์เลยบ่มีไฟชาร์จแบต นะครับเพราะว่าเพิ่นใส่แผงโซลาเซลล์นะครับชาร์จแบต นะครับโทรศัพท์เพิ่นก็อาจสิบ่ค่อยดีปานใดคือกัน หลายคนก็โทรมาถามแอดเนาะนะครับว่าได้หรือยังนะครับเลขเล่าของปู่พระธุดงค์สายป่า นะครับนี่เพิ่นส่งมาให้แอดนะครับนึกว่าได้สิบ่ได้แล้ว นะครับเผอิญว่าเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเนาะ นะครับท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนะครับเห็น เห็นเป็นเลขตัวไหนนะครับเป็น คือเพิ่นว่าบ่นะครับเลขฝันกับเลข หยดน้ำตาเทียนเทวดามาโปรดเนาะนะครับอันตัวนี้นะครับเป็นเลขเก้า เพิ่นว่าไอ้นี่เป็นเลขศูนย์ นะครับเป็นเป็นเลขศูนย์เนาะเอ่อเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะไอ้นี่ศูนย์แต่ว่าศูนย์ข้างในนี่มันมันมีอีหยังซ้อนๆกันบ่เนาะนะครับท่านผู้ชม อืมเอาอันนี้เบิ่งข้างๆนะครับเบิ่งข้างๆเอ่อนะครับเบิ่งข้างๆนี่ เออสิเป็นเลขใดนะครับก็เป็น เอ่อความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่สายตาผู้ใดผู้เอ่อโศกไผหมานมันเด้อนะครับเอาให้เบิ่งแบบ เอ่อสาม สามร้อยหกสิบองศาว่าซั่น เนาะนะครับ เออนะครับเบิ่งเลขศูนย์มันมีอีหยังข้างในเนี่ยบ่เพราะว่า มันมันมันบ่จอดให้มันมันยังมีเอ่อ ช่องว่างอยู่เนาะนะครับมองนี้ นะครับเอาลองลองเบิ่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าโอ้อาจารย์เพิ่น ว่าแม่นแล้วล่ะก็เอาตามอาจารย์ไอ้นี่ก็บ่มี ไผผิดไผถูกแหละตอนเลขบ่ทันออกถ้าเลขออกแล้วนะครับมันจังสิว่า <laughs> เนาะแอดก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะนะครับเป็นเลขของอ่าพระธุดงค์สายป่านะครับเพิ่นว่าอยากโปรด ภายญาติโยมนั่นแหละนะครับรัฐบาลไทยเพิ่นมาผิดซ้ำว่าซั่นเนาะนะครับเอาลองเบิ่งนะครับแก่โตใหม่นะครับอืมงวดนั้นล่าสุดก็ให้สองสี่ออกสองห้านะครับมามื้อนี้ให้เก้าศูนย์มักเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหลายว่าซั่นแต่ว่าสามโตนให้สองเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมอ่ะมักตัวไหน ว่าตัวนั้นนะครับอืมก็ ให้แอดให้แอดมักได้ผู้ลังคนว่าแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นมักตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เอ่อพระอาจารย์เพิ่นมักตัวนี้เอ่อนะครับแต่ว่ามื้อนี้วันจันทร์โอกาสสองเก่า สองเก่านะครับอืมสองเก่ากับอ่าเลขที่เพิ่นให้งวดก่อนหน้านั้นนะครับอืมว่าไปว่ามามันก็สิเพิ่มภาระให้กับท่านผู้ชมอีกเด้ เออเนาะ อ่าสองสี่ ที่เพิ่นให้มางวดนั้นนะครับวันจันทร์นี่แอดยังมักสองตัวนี้นะนอกจากพระอาจารย์เพิ่นมักตัวนั้นนะครับไอ้นี่แอดมักส่วนตัวนะครับอืม สองตัวนี้นะครับอืมสองเก่านะครับฝากนะครับเป็นแนวทางในมือนี้เนาะวันที่สามพฤเอ่อพฤศจิกายนนะครับก็ขอให้ทุกท่านใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมแอดนำเสนอตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางมันหมานสุบูสุขคนครับผมนะครับเอ่อนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับผม